น้ำตก โอ้ นี่เป็น โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ โอ้โอ้โอ้ โอ้เย็นดีเย็นดี Air terjun หรือน้ำตก ที่เมืองบังกา
แบบสโลนะ
อายำ อันนี้คือไก่ ภาษาอินโดนีเซียว่าอะยำ ต้องเอาไปยำอย่างเดียว
บ้านเราเรียก ไก่หัวไก่โอก
ตายแล้ววันนี้
อินโดนีเซียก็ห้องแมวแมวอยู่เลย
มาตี้ ฮะ มาตี้ อ่ะอ้าวแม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 ว
มันห้องมันห้องแมวเพื่อนของเราบ่
แมวแมวแมว อืม เอา เอา สวนพริกไทย ข้างทางจากน้ำตก สวยงาม โอ้สวยสวย นี่เลย กากซากยี่วัน
Sampai sejam lah, paling sekitar dua puluh lima menit lah.
เดี๋ยวมาไม่นิด อีกห้านาทีเราว่า
Ah,
อ่า
ya, nggak ada ketamnya nggak.
มันฮู้จักซื่อว่ามันอยู่ไสมันเคยส่งไก่
อืม
ไปอยู่ไสไปอยู่ไสไป
ก็ไปตามปกติ
โอ้ยปั๊มนี่กูฮอดปั๊มนี่กู
อืม
ข้างหน้าก็แม่นโรงแรมโนโวเทลตัวนี้เนาะ
แม่น
เอ้ยบาดนี้เริ่มมองจำมองได้แล้ว
โอ้ชื่ออะไรวะ ยังมาไปแล้วที่เอาว่าปล่อยไปถึงเมื่อไรเยินบ่
จำได้แล้ว ใส่แล้วครับบัดครับ
เขาโค้ง ซูซูกิ โมบิลโอ้รถซูซูกิก็มีครับ
โอ้ทีหน่อยนี่หนาว
ป้ายโฆษณา
พาลูกพาเต้าขี่รถตากฝนกัน
ซี เอส เอ Studio วันนี้ป้ายโฆษณายัง
โอ้โหโอ้โห
ป้ายโฆษณาส่วนมากจะเป็น บุหรี่ นะ
นี่จะโตโยต้า
นี่โรงเป็นโรงพยาบาล
ญี่ปุ่นมา โตโยต้าญี่ปุ่น
โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุด
แต่เวลาเขาเอิ้นคนละหมาดนี่มันเป็นภาษา
ซีโลม
อาหรับบ่ครับผม
จังหวะ
คนทั่วไปมันบ่รู้เรื่อง บ่ภาษาอินโด
ไฮเปอร์มาร์ท
อ๋อแล้วก๊อกนี่มันคือใช้ทั่วโลก
นี่เป็น
เมืองไทยก็ใช้อันนี้
บาเบีย
เราก็คือนะโมตัสสะนี่แหละมั้ง
บา
อ้าว
ไอ้วันแล้วล่ะไม่ต้องเฝ้าดอก
มา
ที่เขาเล่นได้ก็เขาท่านละว่ามีแลนคอมเล่นว่าท่าน
ไปเลยไปเลย เอาแวบๆมันละ
อิสลามนำหนา คนพยาบาล
มีน้ำดื่มเนาะ
อ้าวไป
นั่น
อ้าว
พ่อฟ้าก็ได้ดอกมันใกล้ฮอดแล้วล่ะ
อ้าว <laughs>
อาจารย์บอกไปต้มน้ำร้อนหาเด้อ
เป็นตึกทรงของ ยุโรป วัดน้ำ อืม แต่สิเขาในเมืองได้เลย
บ่ต้องฟ้าวก็ได้ดอก
จิกจิกปูซัดโกตา
เป็นจังไดบุเนี่ยฮอดมันเข้าในเฮียงแล้วล่ะ
ย่านบ่ เรายังไม่ย่านไปเหยียบเลยตู้เออไป
บ่บ่อยาก บ่เป็นหยัง ยาก
เราสิเราสิว่ากรรมฐานย่านตายบ่สิว่าล่ะ ลูกเรายังสองคนบ่ได้ เอาไป
ผมว่าเป็นเป็นย่านเป็นสดกันเนี่ย
อืม เอาบ่สนดอก
Ya, ya, ya.
อืมเอาต่างคนต่าง สิไปบ่ได้ฆ่ากันจอรอ ไป ไปเลยตู้อืมพูด บ่กล้าบ่ <laughs> ลำปูเมรานี่มันบ่ยันเด้
เชี่ยวกันหน่อยนึงเขาก็รถกระจกลงโบกมือกันแล้วก็แล้วซั่นล่ะ
มันก็จอด อืม
เขาบ่เออคือบ้านเฮาบ้านเฮาเอา
อืมมันมีหยังอืม
เหล็กแป๊บมาฟาดหัวกันรถดอก
ลำปือเมรา
อินเดียมันเก็บ
ไฟ ไฟเขียวไฟเหลือง
อืม
เอาไปไปไป ไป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  อืม
Banjir pantai.
อ่า banjir Udah hari hujan turun macet setiap hari. Satu kilometer per dua jam.
หนึ่งกิโล
สองกิโล สองกิโลต่อกิโลอ่ะ สิเขาว่าเท่าไหร่ได้ไหมปะ มาแล้วนี่นี่จำได้อยู่นี่
อ่านั่น
vivo ยัง Samsung Oppo วะเนี่ย
รวมกันเนี่ยอยู่เนี่ย
ช่วงออฟโปอยู่ตัวใกล้กันเนาะ
อืม camera phone Samsung
เนี่ยเนี่ยกลับไปผมสิไปเบิ่ง เอสแปด
Dunia
นี่ครับเจตลี่
โอโป้ซัมซุง
เอส แปดนี่ บักไล่ขอบเนี่ย
Dunia selular อืม
เนี่ย
camera phone
เนี่ย
นี่นี่
Oppo
เนี่ยบักไล่ขอบเนี่ย
แพง นี่นี่แพงครับ
แพงเลยเป็นแสนเป็นล้านมันเนาะ
น้ำเขา
Unlock your phone เนี่ยไลค์
อ่า
โรงหนังเหมือนรามายนะ
ปาซาราปังเกาปินังรามายนะหมายว่าห้างสรรพสินค้าซื้อรามายนะ อันนี้โอ้สิเขาผ่านตลาดเด่นนี่นี่นี่ตึกนี่อยู่หลังวัดเฮานี่
โอ้
จำได้ปะอ่านี่นี่นี่
อืม
นั่นวัดเฮาอยู่ซื่น
นี่แล้วก็อยู่ข้างหน้านี่
รามายนะ
อืม รามายนะกับรามเกียรติ์ล่ะอืม นี่เดี๋ยวเฮาก็เลี้ยวมานี้อืม
แสดงว่าของคนของคนอินเดียที่
เออ
เจ้าของคนอินเดียบ่
อืมเอานี่ที่เล่าสีเดียวลงนี้บัดนี้ทางลัดเราว่า
อืม
ปั๊บลงมานี่อ่า
อันนี้เห็นหลังคาศาลาอยู่นี่
นี่ละ
ของเขา
นี่ละมองเขานอนอยู่นี่ละ
แบบ นี่กกกล้วยก็อยู่หม้องนั่งสูบยานี่
อืม อืมเอาเดี๋ยวว่า นั่งสูบยา
โอ้ยมองสูบยาผู้ใดวะติ
นี่กกกล้วยกันนี่
สามล้อสามล้อ
ต้นหูกวางกันนี่เด้ อันนี้หลังคากุฏิเฮานอนตัวนี้
อืม นั่นนะ สามล้อโอ้น้ำไหลลงมานี่ก็สิไหลลงพุ่นเนาะนี่เนาะ
หนังของมานาน
อืมเขาก็สิผ่านตลาดมานี่ย่ำฝนตกสิมีตลาดปะ มีคนขายเปล่า
เอาซื้อนั่นไปกิน
ฝนตกลงมาแล
บ่ในเฮียนในเฮียน
้วอ้าวโอ้ปลาปลาตลาดปลาตลาดปลา เอาฝนตกนั่นโอ
เอาปลาทูไปป่นในเปียงมื้อ้เช้าไปกินปลาทูไปกินป่นปลาทูมาครับ
คนบอก
ครับ
ป่นปลาทูรวมผักบุ้งไปเลย
ระวังอ้วนอ้วน
อ้าว เขาจะเอาไปปิ้งนี่ล่ะไม่เห็นบ่
อืม
Percon, percon, dum,
อิหยังเรา
ประจัน
dum.
อ๋ออย่า
อ้วนเบรกยางคักเลยอ้วน
อ้วน
อืมอ้าวเข้าไปแล้วบัด
กระดานลาย